เอาละครับ วันนี้มาแอ่วอีกกำโอ้มีน้องหมาตืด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  โอ้อันนี้บ้านแม่วอง โอ้ เป็นเฮือนไม้ เฮือนมะกอก อันนี้ดอยแม่วองพุ่นวัดพุ่นวิปัสสนาธรรม จะต้องไปนี่กันเนาะ โอเค อันนี้เปิ้นบอกว่าเป็นมาตั้งวัดหรือว่าหรือว่าเป็นบ้าน ไม่แน่ใจ ต้นไม้ที่นี่เป็นต้นไม้ใหญ่ เฮือนนี่ก็เฮือนงาม อ๋อที่พักสงฆ์แม่วอง ถ้าวัดแม่วองไปพุ่นก็ที่พักสงฆ์ไปนี่ดูลองไปวัดแม่วองก่อนเอา ที่พักสงฆ์ แล้ววัดแม่วองไปกรุงเทพ เออ โอ้ มาถึงตี้ อันนี้เป็นตี้วิปัสสนานะครับ เขตพุทธาวาส อันนี้เป็นเขตแม่ชีนี่นะครับ อันนี้เป็นตางเข้า โอ้ ร่มรื่นขนาดเลย ไปให้น้อยเนาะ โอ้ วันนี้มีโอกาส เป็นสำนักปฏิบัติธรรมบ้านแม่วองนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเงียบ ผมกล้ามาครั้งแรกนี่ เงียบสงบแต๊ๆ เลยครับ นะ นี่มีพระพุทธรูปอยู่ ต้นไม้อยู่ต้นนี้กั๋น ไป นี่น่าจะเป็นตางเตียวเข้าไปตรงนี้ เงียบสงบขนาดเลย โอ้ กราบนมัสการครับ โอ้โห กำลังจะไปไหนนะครับ
เราจะเข้ากุฏิ
เข้ากุฏิแล้วครับ
ครับ
อ๋อ เอ๊ะ ตี้นี่ผมยังบ่เกยมาเลย
อ๋อ
ก็เลยมาแอ่วหมู่บ้านแล้วก็เลยสดมานี่ พี่น้องจาวบ้านบอกว่ามันมีสำนักวิปัสสนาเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ กราบนมัสการครับ ขออนุญาตแอ่วถ่ายนะครับ
ครับ ครับ ตามสบายครับ
ครับ อ๋อ อันนี้เป็นวิหารครับ งามดี มีหวัง นี่ก็เป็นบริเวณสำนักวิปัสสนาบ้านแม่วองนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีของผมที่ได้มีโอกาสได้มาแอ่วที่นี่ บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่น ยอมรับว่าที่นี่ค่อนข้างร่มรื่นเลย นี่เป็นวิหารเป็น เดี๋ยวจะลองเข้าไปผ่อตางในกัน อ๋อ เป็นวิหารที่ค่อนข้างเงียบสงบดีครับ มีน้องหมานักหลายตั๋วอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวปิดก่อน ตรงนี้จะเป็นตางเข้าวัดแม่วองป่ะ ถึงเข้าวัดแม่วอง วัดแม่วองผมก็บ่เคยมา ที่พักสงฆ์แม่วอง ตอนนี้มาถึงที่วัดแม่วองแล้วครับ หรือว่าชื่อวัด วัดแม่วอง สำนักสงฆ์แม่วอง ผมยังบ่เกยมาสักเตื้อเลย ลองเตียวเข้าไปผ่อก่อน วัดแม่วองก็จะมี เต้าตี้หันนี้ ก็จะมีวิหารอยู่เนาะ นี่จะเป็นพระธาตุ และนี่จะเป็นวิหาร เนาะ เงียบสงบเหมือนกัน ตังหลังของพระพุทธรูปก็จะเป็นป่าเป็นดอย วัดแม่วองนี่ก็เป็นแหมวัดนึ่งตี้มีความเงียบสงบนะครับ เป็นวัดอยู่ในหมู่บ้านแม่วอง หมู่ 4 ตำบลออนเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าหากว่าเจ้าหมู่เจ้าจงมีโอกาสได้ก๋ายมาตังแม่ออนก็ลองแวะมาดูนะครับ เป็นวัดที่เงียบสงบขนาดเลย เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเงียบสงบ ได้ยินกับเสียงนกเสียงไม้อะ เสียงนกเสียงสัตว์ต่างๆ อะครับ เจ้าหมู่เจ้าจุมครับ วันนี้โชคดีปะอ้ายยุ่นอยู่เนาะ กำลังจะลงไปปะอ้ายยุ่น ก็เลยว่าขออ้ายยุ่นเข้ามาเป็นกู้เปิด ผมก็บ่กล้า เพราะว่าเห็นวิหารเปิ้นเปิดแย้มๆ ไว้อยู่ แต่วันนี้ก็น่าบุญ ได้ถ่ายพระประธานของวิหาร ซึ่งเป็นวิหารที่เรียบง่าย ทรงบ้านเฮานี่แหละครับ แต่งดงาม เปิ้นบ่ได้ตกแต่งอะหยังนัก แต่ก็งดงาม นี่ แนะนำว่าถ้ามีโอกาสก็ สดมาแอ่วนะครับ สำนักสงฆ์วัดแม่วองหรือว่าวัดแม่วอง หมู่ 4 ตำบลออนเหนือ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นวัดน้อยๆซึ่งมีความเงียบสงบ ในนี้ก็จะมีแกะสลักเป็นลายนูนสูงเนี่ยนะครับแล้วก็ วิหารเปิ้นก็นี่เป็น เงิน น่าจะเป็นนิกเกิลนี่ก็ฮะมีการแกะสลักตามนี้ อันนี้ก็สองบ้านเหมือนกัน สองบ้านเหมือนกัน เป็นรูป เทวดา นี่ มาแอ่วกันเนอะครับวัดที่เงียบสงบ ในอำเภอออนเหนืออำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอบคุณนายยุ่นนักๆเลยครับ สวัสดีครับ นี่ครับอันนี้บรรยากาศบ้านแม่วองซึ่งมีจำนวนประชากรบ่ได้นักบ่ได้นะครับ อันนี้ฮู้แต่บ้านหมอเป็นหมอนี่เนอะ บ้านนี้สองหลังครับ แต่เฮือนเป็นเสาบะเล็กบะเล่นเนอะ สวัสดีครับ
บ้านไหนเจ้า
ใครมาแอลแม่วองเนี่ยครับบ่เคยมาสักเตื้อ อ๋อตึกเนี่ยก็ครับบ้านสุดท้ายหลังสุดท้าย
ตึงนี้น่ะ
อ๋อ
ทางนี้ไปเป็ดตั้งตันน่ะ
ตั้งตันมาพ้นไหนแล้วเนาะ
ถ้าขึ้นสามแยกนี่ก็จะไปบนวัดบน จะไปแอวก็ได้เหรอบนหมดนะ
อ๋อ ผมไปแอวมาแล้วครับตะกี้นะ
อ๋อ
ถึงวัดถึงวิปัสสนานะ วันนี้กี่คะแรงอย่างครับ
ยังไม่ได้ทำอาหารอย่างจ้ะ
อ๋อขอบคุณครับ
เนี่ย ตึงนี้นะเจ้า
ตึงเนี่ยเนาะเดี๋ยวจะไปเห็นน้อยแล้ววายมาแล้วครับผม
นั่นแหละสุดท้าย
ขอบคุณครับ
สุดท้ายละ
อ๋อ
เหมือน
ม่วนนี้เนาะบ้านในวังนี่นะ ไปจำมือจุ่มครับ อ๋อหลังสุดท้ายพอดี ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนทางขึ้น โอ้ ที่นี่เป็นศาลาด้านบน โอ้โหนี่ บ้านงามขนาดเนอะ สองหลังสุดท้ายแล้วครับ สิ้นสุด ทางฝั่ง ปิกได้ ครับ วันนี้ได้แล้วจากได้มาแอว บ้านแม่วอง คนหลังนี้งามขนาด เจ้าของรวยขนาด ทางนี้ก็จะเป็นตางขึ้น
ไอ้ได้หามางามเนี่ย
วันนี้ได้รู้จักแม่น้อยได้ทักทายแม่น้อยละ
หาเขา ดอยมันเดิน
<laughs> เดี๋ยววันหน้าวันตาได้มาแอลไมเนอร์ครับ ผมสองปันจากประภัยเจจ้างสนแปงขอปิกก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวจะปิกมาไมเนอร์
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับแม่น้อยครับขอบคุณครับแม่ครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า โชคดีเด้อ
นี่
โชคดี
เนี่ยน้ำตกเนี่ยกะน้ำตกเนี่ยกะ
อันนี้เซเว่น น้ำตกเนี่ยนะเจ็ดจันก่อนนะ
เซเว่น แมน
อ๋อ
เนี่ยจะป้าไปเอวเนี่ย
ครับ ขออย่า
อันนี้เซเว่นแม่วองเหรอ
เซเย็นเซเว่นแม่วองเนาะ ขอบคุณครับ
เซเว่นนะเจ้าคุณเจ้า
ครับ ครับเอาละครับเจ้าหมูได้เวลาปิก บ้านละแล้วก็ก่อนจะปิกเดี๋ยวจะไปเสาะถ่ายบรรยากาศบ้านตีอยู่เลยนี่ไปหมูป้าบ้านไหนก่อนเนาะ
ฮะ
บ้านคุณท้าก่อนกะ
ก็ไปแหมหลายกิโลอยู่นะออกไปนี่บ่มีบ้านที่ผมมาทางใด
ไปไปไปทำแบบนี้บ้านนั่นนะ
ผมมาตั้งแม่ตะไคร่ครับ
อ๋อถ้าไปนะเฮมันจะมีจางแย่เข้าของท้าเหมือนกันเนาะ
อ๋อ ไปแหมตึงกี่กิโลไหน
ไปแห่ง 6-7 กิโล
9 กิโลก่อนนะ
9 กิโลเนาะ
9 กิโลก่อน
หาไปยัดตึ้งไหนตึ้งหันมาดิ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ถ้าเอาของท้าไปกับจับของร้อนเนี่ยเนาะ
ครับ
ต้องย้อนสอนเพราะว่ามัน ตังมันยากเนาะจริงๆเฮาไปนี่ก็ได้กะ
ครับ พระน้องงูแหมแล้วครับ น้องงูพร้อมลูกอยู่นี่ครับนี่ เป็นตอนนี้จะมีน้องงูกับลูกมาอยู่กันนี่นักเลย มีลูกงัวตัวแล้วก็มีแม่งัวเฝ้าอยู่ นี่ ลูกงัวอยู่1 2 3 4ตัว และแม่งัวก็นี่ อันนี้จะมี1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ตัวมีลูก5ตัว นี่ นะครับ เฝ้านี่กันลูก นี่ก็จะมาเฝ้าแต่เนี่ยเนาะไปไหนกันนี่ อ๋อให้ นะฮะขนาดเลย ยัง เอ๊ะลูกกำเนอะลุงเนอะ ล่ำไปไหนกันลูก ลุงไปไหนกะ อ๋อหูกำขนาดเลยลูก นอนนี่ถ้ารถมานะ คือเว้นนะลูกเนอะ เนอะ เนี่ยตึงบอกคือตึงลูกทุกคนเลยนะ ถ้ารถยนต์มาคือเว้นเลยนะลูกเนอะ นะลูกเนอะ หูกำขนาดเลยอะงัวเนี่ย เหมือนกันเลย นะ อืม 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 หูกำขนาดเลยนี่ นี่ ขอโทษลูก หูกำเนอะ เดี๋ยวจะปิดก่อน ปิดก่อนเนอะเดี๋ยวจะปิดก่อนเนอะบ๊ายบาย เนอะ อ๋อเฮ้ย แล้วอยู่นี่มาเมินละกา แล้วบ้านอยู่ไหน แล้วบ้านอยู่ไหนลูก บ้านอยู่ไหน อ๋อเฮ้ย ดูแลลูกดีๆเนอะ น่าลูกงัวน่ะกำลังน่าฮักน่าจังขนาดเลย อ๋อเฮ้ย ถ้ารถไหมนะ ลบเห็นนะลูกเนอะ แล้วเวลาดึกๆก็นอน ถ้าเวลาดึกๆก็เข้าข้างหน่อยเนอะเข้าข้างกลางหน่อย เนอะบัดนี้ไปอยู่กลางถนน นะ ฮู้ เข้าใจก็ บ๊ายบาย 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 แล้วลูก งัวตั๋วนี้ยังอยู่ตั๋วเดียวนี่ ฮะ ลูก แล้วกู้ไปไหนหมด ยังมาอยู่ตั๋วเดียวตั๋วนี้ หือ อ๋อ เฮ้ย แล้วไปอยู่ไหนหมดลูก หือ แล้วลูกแม่งัวไปไหน แม่โมบาล อ๋อ ให้จุดนี้มีตั๋วเดียว